ไปเที่ยวทะเลกัน
You know I never will make it by. And I can't breathe if it isn't you and I. And I won't make it without you by my side. I can walk, can stand, can talk, can fly without you. I'm
วันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะคะ คือแบบมันเป็นทริปแบบปุบปับมากอะ่ะ คือเราคุยกันใช่ป่ะว่าแบบคุยกับพี่ก้าวกันว่าแบบเราจะไปเที่ยวกันดีไหมแบบไปพักผ่อนอะไรเงี้ย ปรากฏจองที่พักเมื่อคืนเลยค่ะ คือจองปุ๊บวันนี้เราก็เตรียมตัวไป เกลก็เลยกะว่าวันนี้เกลจะถ่ายเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ด้วยที่พักนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะไปที่ U Pattaya คือแบบขับแบบใกล้ๆกรุงเทพเนาะ เราจะได้แบบพักผ่อนด้วย วันนี้เกลก็เลยจะพาไป vlog ค่ะทุกคน U Pattaya 1 วันนะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่ว่าเผื่อคิดถึงกันเนาะ
Tell me if I got it wrong, but you don't wanna be alone. Spend the evening by yourself, but you'll miss me when it's getting late.
ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรากำลัง จะลงไป
Got it all, babe.
เช็คอินกันนะ
Save arms when you're ready. I'm here when you need me. I'm yours if you let me.
บาย
Got it all, babe. Save arms when you're ready.
สัมภาระแอบเยอะ
I'm here when you need me. I'm yours if you let go,
สวัสดีค่ะ
boy. Loving is a safe card. You don't have to play hard. Love and let go, boy. You don't have to.
แล้วก็ตอนนี้กำลังรอเช็คอินอยู่นะ พี่ก้าวเช็คอินอยู่ตรงนู้น คือเกลจะบอกว่าอยู่พัทยาเกลเคยมาแล้วรอบนึง แต่ว่าแบบมันหลายปีแล้วอะทุกคน แล้วคือแบบว่าชอบตรงที่ว่าแบบ คือช่วงนี้มีความรู้สึกว่าอยากมาแบบรีสอร์ทที่มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ คือแบบต้นไม้เยอะมาก คือชอบแบบ ชอบบรรยากาศเขาอะค่ะ เคยมาแล้วรอบนึงก็เลยกลับมา แต่มันก็หลายปีแล้วแหละ ดูสิ ตอนแรกนึกว่าวันนี้มาถึงฝนจะตกนะ <laughs> แต่คือแบบมาถึงมันก็ยังมีแดดอะ เพราะว่าตอนที่ขับรถมาก็คือฝนตกตลอดเลย ก็มาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้รูปสวยๆกันไหมนะ
I'm here when you need me. I'm yours if you let me. Got it all, babe. Save arms when you're ready. I'm here when you need me. I'm yours if you let go, boy. Loving is a Safe card, you don't have to play hard. Love and let go, boy. You don't have to play smart.
แล้วก็ตอนนี้นะคือแบบว่าห้องพักเรายังไม่เสร็จเลยอะค่ะทุกคนเขาบอกว่าแม่บ้านกำลังทำอยู่ เราก็เลยมากิน afternoon tea กันตรงที่ห้องอาหารดูดิน่ารักมากอะดูดิคือเขามาเป็นแบบเป็นกระเป๋าเลยอะดูดิ
มีอะไรบ้างอ่ะ
มีขนมหวานก็มีนะส่วนมันเป็นขนมหวานแล้วก็มีแซนด์วิชมีพายแล้วก็มีน้ำนี่ด้วยอะถ้าให้เดามันน่าจะเป็นแบบชามะนาวมั้งชามะนาวสองแก้วสองคน ชื่นใจมาก คือแบบอากาศเหมือนฝนจะตกอะคือถามว่าอากาศดีไหมอากาศดีนะ คือฝนมันยังไม่ตกเลย แล้วก็แบบแดดมันไม่จัดอะทุกคน คือแบบลมเย็นๆอย่างเงี้ย ได้มาพักผ่อน หิวข้าวมากเลยเดี๋ยวสั่งข้าวกินก่อน
Go, boy. You don't have to play smart. We can take it slow. You know it.
ห้องพักเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ห้องพักนะ ดูสิ ระหว่างทางเดินคือแบบต้นไม้ทั้งนั้นเลย feel นี้แหละที่ ต้องการ
Tell me if I got it wrong, but you don't wanna be alone.
ถึงแล้ ว
Barely even by yourself, but
ว้าว
you'll miss me when it's getting late.
นี่เลย ห้องนี้เล ย
Got it all, babe.
สวย อะ
Save arms when you're ready.
ดูสิทุกคน
I'm here when you need me. I'm yours if you let me. Got it all, babe. Save arms when you're ready. I'm here when you need me. I'm yours if you let go, boy. Loving is a safe card. You don't have to play hard. Love and let go, boy. You don't have to play smart. We can take it slow. You
คีย์การ์ดอยู่ข้างใน
ลืมคีย์การ์ดจ้า เดินออกมาจากห้องสองคน เอามานี่เลย มืดมาก เดินออกมาจากห้องสองคนเลย แล้วก็ปิดประตู ดี เข้าห้องไม่ได้ต้องไปขอคีย์การ์ดมาใหม่ คืออะไร
Talk it out, but it won't end. You are never true to heart. You need me when it's getting dark. Got it all, babe. Save arms When you're ready, I'm here when you need me. I'm yours if you let me. Got it all, babe. Save arms when you're ready. I'm here when you need me. I'm yours. If you let go, boy, loving is a safe card. You don't have to play hard. Love and let go, boy. You don't have to play smart. We can take it slow. You know it. Every time it's a blessing, and I
แล้วก็ชุดแรกเลยนะคะ เรามาถึงแล้วก็ถ่ายรูปเลย เปลี่ยนชุดเรียบร้อย เสื้อตรงนี้ใครที่ดู try on นะ ที่เกลใส่ วันนี้เกลมาถ่ายของที่ร้าน ชอบมุมนี้ก็เลยมาถ่าย
If you let go, boy, loving is a safe card. You don't have to play hard. You love and let go, boy. You don't have to play smart. We can take it slow. You know it. Every time it's a blessing, and I know we can take it to the next level. If you let go, boy, you don't have to play smart. We can take it slow. You know it. You don't wanna be
สั่งมาเพื่อถ่ายรูปโดยเฉพาะ สีมันสวยอะ
barely even by yourself, but you miss me when it's getting
มาถ่ายรูปจะสวยดีเนี่ย ใครเป็นเหมือนเกล ปะ ชอบสั่งแบบชอบสั่งมาถ่ายรูปอะขอ แบบสีสดๆ
Got it all, babe.
ด้วยนะ
Save up
แต่ก็อร่อย
ready. I'm here when you need me. I'm yours if you let me. Got it
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปข้างล่างกันนะ ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็เดินลงไปข้างล่าง
I'm yours if you let go, boy. Loving is a safe card. You don't have to play hard. Love and let
เปลี่ยนเสื้ออีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้สีฟ้าตอนนี้สีแดงนะ เพราะว่าที่ร้านมันมีสองสีไง
take it slow.
เดี๋ยวเกลว่าเกลจะถ่ายรูปข้างล่างนี่แหละ
Every time it's a blessing, and I know we can take it to the next level. If you let go, boy, you don't have to play smart. We can take it slow. You know it. Go ahead and tell your friends. Talk it out, but it won't end. You are never true to heart.
เปลี่ยนชุดแล้ว
You need me when it's getting dark.
อุ๊ย ชน
Got it all, babe. Save
ชนเสาอันนี้
ready. I'm here when you need me.
I'm yours if you let
เล่นมุกอันนี้มันชนจริง มาแล้วค่ะ คือตอนนี้เย็นแล้วนะ สระข้างหน้าของเรา ไม่ขำค่ะ ตอนนี้ก็คือ inspiration มาก็คือว่าเราจะใส่ชุดว่ายน้ำนะ กับผ้าโพกหัวอย่างไรให้มันดูแบบเป็น the face ไม่ใช่ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายรูปกัน อันนี้ถ่ายรูปเล่นนะจ๊ะ
Take it slow, you know it. Every time it's a blessing, and I know we can take it to the next level. If you let go, boy, you don't have to play smart. We can take it slow, you know it.
ก็ตอนนี้มานั่งชิลแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวว่าจะไปกินข้าวกันนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเกลมาแบบที่พักแบบเนี้ย เกลจะรู้สึกแบบไม่ค่อยอยากจะไปกินข้าวข้างนอกอะค่ะ คือไหนๆแบบเราเสียตังค์มาแล้วอะคือแบบมาที่พักที่ดีแล้วก็คือแบบก็จะกินแล้วก็แบบใช้ชีวิต <laughs> กินแล้วก็แบบว่าอยู่ในเนี้ยถ่ายรูปแบบว่าเล่นน้ำคืออยู่แต่กับที่พักอะค่ะ ให้มันคุ้มนะ คือเกลรู้สึกว่าแบบมันชิลมากอะแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่ห้องอาหารกันด้วยจ้ะ ชิง นางชิลนางชิล
I know we can take it to the next level. If you let go, boy, you don't have to play smart. We can take it slow, you know it.
ชุดของตอนเย็นนะ นำเสนอเลย คือชุดเนี้ย คือมีแบรนด์ทางของ IG เขาส่งให้เกลแล้วคือแบบเกลชอบมากคือผ้ามันค่อนข้างใส่สบายก็เลยคิดว่าใส่ชุดนี้มาถ่ายตอนเย็นมันน่าจะดูแบบดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย ใส่สบายมากเลยอะ
Got it all, babe. Save arms when ready. I'm here when you need me. I'm yours. If you let go, boy, loving is a safe card.
แล้วก็ตอนนี้นะ เราสั่งอาหารมาแล้วค่ะ ไม่หิวไง ก็เลยแบบยำวุ้นเส้นนี้ พี่ก้าวสั่งซีซ่าสลัดนี้ ไม่หิวเลยก็เลยแบบสั่งแบบแค่เนี้ยมากิน แล้วเดี๋ยวก็เราก็จะแบบกลับห้องแล้ว
Check one, check, check,
เขามีดนตรีสดด้วย
check.
ทำไรอ่ะ
จะแต่งหน้าแล้วตื่นเช้าแล้ว เดี๋ยวก็จะแต่งหน้าก่อน ก็คือที่เนี่ยเราสั่งข้าวมากินที่ห้องได้ค่ะ คือไม่ต้องออกไปข้างนอกอะไม่ต้องออกไปกินข้าว ก็คือเขาแบบจะมีเซตอาหารเช้าให้เราเลือก แล้วก็แบบเราเลือกมากินที่ห้องได้ เดี๋ยวแต่งหน้าก็จะไปถ่ายรูปกับอาหารเช้า กินกับอาหารเช้าอร่อยอร่อย
I'm yours if you let me. Got it all, babe. Save arms when you're ready. I'm here when you need me. I'm yours if you let go.
เสร็จแล้วแต่งหน้าแล้วก็ใส่ชุดเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อาหารเช้าของเรามาแล้ว พี่ก้าวถ่ายรูปอยู่เดี๋ยวให้ดู ปึ๊บ นี่ กำลังถ่ายรูปกับสระว่ายน้ำเห็นไหม สวยๆ คือจะบอกว่าเขามาเป็นปิ่นโตทุกคน จะให้ดูเนี่ย คืออาหารเช้าเขามาเป็นปิ่นโตแบบเนี้ย คือเขาให้เราเลือกได้นะ ว่าแบบเราจะแบบ จะเอาเซตไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อากาศเช้าๆก็แบบอากาศดีมาก วันนี้แดดยังไม่ออกเลยนะ คือที่เนี่ยเขาอะมาพอมาถึงเขาจะบอกเลยว่าแบบอาหารเช้าอะสามารถไปเสิร์ฟที่ไหนก็ได้ในโรงแรม คือเราสามารถสั่งได้เลยนะ ก็คือแบบก็เลยเช้าๆไม่อยากออกไปข้างนอกก็เลยแบบไม่อยากออกไปกินตรงห้องอาหารก็เลยสั่งมากินที่สระว่ายน้ำด้วยกัน แล้วก็เอามาถ่ายรูปด้วย ประเด็นคือเอามาถ่ายรูปด้วยนะ เดี๋ยวต้องมาลองชิมกันว่าเป็นยังไงบ้าง จริงๆเขามีอาหารเช้าให้เลือก4เซตเลยค่ะ ว่าเราจะเลือกเซตไหนนะ ก็คือเลือกได้คนละ1เซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบก็สั่งมามันจะมีพวกผลไม้เป็น breakfast ปกติเลยค่ะ มีผลไม้ มี รู้สึกจะมีอ๋อมีพวกออมเล็ตขนมปัง พวกโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยซีเรียล แล้วเขาก็จะให้เราเลือกน้ำด้วยนะ ว่าเราจะเอาน้ำอะไร อย่างเนี่ยมันจะมีพวกโยเกิร์ต สลัดผลไม้แบบเนี้ยมาให้ด้วย แล้วก็เป็นซีเรียลอาหารเช้า แล้วเดี๋ยวเขามีนมมาให้ด้วยนะคะ เขามีนมมาให้ด้วย แล้วก็เขาให้เลือกด้วยนะว่าจะเอาอะไร มีกาแฟ มีชา มีอะไรอย่างเงี้ย พี่ก้าวสั่งกาแฟ ส่วนเกลก็โอวัลติน เพราะว่าเกลไม่กินกาแฟนะ
Tell me if I got it wrong, but you don't wanna be alone. Spend the evening by yourself, but you'll miss me when it's getting late. Got it all, babe. Save arms when you're ready. I'm here when you need me. I'm yours if you let me. Got it all, babe.
ทาตัวไป
Save arms.
ทาตัวไปกินข้าวไปอาบแดดไปค่ะทุกคน ตัวนี้อ่ะที่เคยบอกที่ภูเก็ตอ่ะคือชอบมาก เดี๋ยวซื้อมาจากภูเก็ตแล้วก็ตุนไว้เลยอ่ะ Coconut Tanning Oil ตัวเนี้ย คือแบบ ระหว่างกินข้าวแล้วก็ทาตัวอาบแดดไปก่อน แล้วพอกินข้าวเสร็จมันก็จะกำลังแบบถ่ายรูปแล้วก็ผิวก็กำลังจะสวยแทนๆพอดี เพราะเกลชอบเวลาถ่ายแล้วแบบตัวมันจะเงาเงาอ่ะ
If you let go, Boy, you don't have to play smart. We can take it slow. You know it. Go ahead and tell your friends. Talk it out, but here
เรากำลังจะเดินไปถ่ายตรงซุ้มนะคะ มองว่ามันน่าจะสวยดีอะเกลว่า
you need me when it's
ดูสิ สวยมากเลยอะเกลก็เลยว่าชุดนี้เนี่ยเดี๋ยวเกลจะเอามาถ่ายในซุ้มนะ ดูสิซุ้มนี้แต่ชุดนี้เราจะถ่ายกันที่ซุ้มนี้ละกัน รอบนี้คือแบบมาทำงานโดยเฉพาะขนเสื้อผ้าในคอลเลกชันใหม่มาแบบถ่ายแบบอัดเต็มมาก มีภาพพกด้วยนะเจ๋งมาก
Let go, boy. You don't have to play smart. We can take it slow. You know it. Every time it's a blessing, and I know we can take it to the next level. If you let go,
ชุดสุดท้ายแล้วจะได้กลับบ้านแล้ว ชุดนี้เป็นจัมป์สูตรสับปะรดนะคะ พี่ก้าวไม่ชอบแต่เกลว่ามันอโลฮาดีอะ <laughs> มีสองสีมีสีเหลืองกับสีขาวนะ ก็เลยแบบเนี่ยเดี๋ยวจะลองไปถ่ายรูปดู นี่ถ่ายลงแล้วก็จะไม่มีที่ให้ถ่ายแล้วอะ
If you let go, boy, loving is a safe card. You don't have to play hard.
และตอนนี้ก็ถึงเวลาของเราแล้ว ถึงเวลาเล่นน้ำ ทำงานเสร็จแล้ว ขอเล่นน้ำหน่อยนะจ๊ะ ไปเล่นน้ำกันดีกว่า
Every time it's a blessing, and I know we can take it to the next level. If you let go, boy, you don't have to play smart. We can take it slow. You know it.
ตอนนี้ก็คือกำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ ก็กำลังจะเดินมาเช็คเอาท์ เห็นไหมว่าวิวแบบ คือเกลว่าชอบที่นี่มาก คือมันจะเขียวมาก เกลว่าช่วงนี้อะไรที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติอ่ะ คือเขาค่อนข้างที่จะแบบง่ายๆแบบมันคือฮิตมากค่ะ เนี่ยคือแบบจะอย่างเงี้ยตลอดเลย มารอบนี้คุ้มขนเสื้อผ้ามาเยอะมาก สำหรับห้องที่เกลพักนะคะ เผื่อใครสนใจนะ ของเกลน่าจะเป็นชื่อ Pool Access อะค่ะ ราคาอยู่ราวๆประมาณ 7,000 นะคะ คือเกลจองกับทางรีสอร์ทโดยตรงเลย ไม่ได้จองผ่าน Agoda นะคะ จริงๆห้องพักเขามีแบบหลายหลายห้องมากอะเมื่อก่อนที่เกลมาพัก เกลจะมาห้องที่อยู่บนอาคารนะคะ มันจะอยู่บนเนี้ยที่เดินบันไดวนแบบเนี้ยขึ้นไปตรงอาคารที่เป็นแบบเคาน์เตอร์ข้างหน้าเลย ตอนนั้นนะเกลพักที่นี่ ก็คือว่าห้องข้างบนมันก็จะเห็นแบบวิวรีสอร์ทแหละ เห็นไปถึงทะเลเลยถ้าอยู่สูงๆอะนะคะ แต่ว่าครั้งเนี้ยด้วยความที่แบบอยากมาพักแบบที่มันเป็น pool อยู่ที่ห้องอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกเป็นห้องนี้นะคะ ราคาประมาณ 7,000 บาทนะ โอเค เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้ว ตอนนี้ก็พี่ก้าวกำลังไป check out อยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวไปติดตามกันที่คลิปหน้า vlog หน้าเนาะว่าจะไปไหนกันต่อนะ บ๊ายบาย
If you let go, boy, you don't have to play.